รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กับผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาและ Gateway to Asean นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมได้ออกเดินทางมาท่องเที่ยวค้นหาวัฒนธรรม ประเพณี และเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจของกลุ่มประเทศ AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ อย่างวันนี้ครับผมก็ยังคงอยู่ที่ประเทศที่มีคำขวัญว่า เอกภาพบนความแตกต่างครับ นั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองรับรองครับว่าวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่มากมายจริง ๆ ครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามมาได้เลยครับ ในช่วง AEC Highlight ครับ
ช่วง AEC Highlight สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
และสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมได้ออกเดินทางมาที่ตามันมินิจาการ์ตาอินโดนีเซียครับ ที่นี่เปรียบเสมือนกับเมืองจำลองนะครับ ที่เดินทางมาที่เดียวก็จะได้ท่องเที่ยวทั่วอินโดนีเซียทีเดียวละครับ จากนั้นครับเราจะมาต่อกันที่มิวเซียมเปอร์นาบักติเปอร์ตีวีนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมสิ่งของที่น่าสนใจเอาไว้มากมายจริงๆ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ช่วงหน้ากับ Gateway to Asean นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ช่วง AEC Travel
และสำหรับการเดินทางมายังกรุงจาการ์ตาของผมในครั้งนี้นะครับ ผมเดินทางโดยเครื่องของการบินไทยครับ ซึ่งขั้นตอนการจองตั๋วก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงเข้าไปที่ www.thaiairways.com จองและชำระเงินออนไลน์ได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วครับ
ตามันมินิจาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งครับที่เมื่อเดินทางมาเยือนเมืองหลวงอย่างจาการ์ตาต้องไม่พลาดที่จะแวะมาเข้าชมสถานที่นี้นะครับเป็นเหมือนกับอุทยานประวัติศาสตร์คล้ายกับเมืองโบราณของบ้านเราครับมีการจำลองเอาบ้านเรือนและวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาคในอินโดนีเซียรวบรวมไว้ที่นี่ครับภายในมีการจัดแสดงหลากหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะบ้านในแบบต่างๆที่นี่นักท่องเที่ยวยังสามารถนั่งกระเช้าลอยฟ้าเพื่อชมความงดงามจากมุมสูงได้อีกด้วยนะครับ ถัดมาไม่ไกลกันครับ เรายังสามารถเดินทางต่อไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าเปอร์นาบักติเปอร์ตีวีนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับมีการนำสิ่งของและคอลเลกชันต่างๆของซูฮาโตมาจัดแสดงไว้ครับ ได้รับการออกแบบด้วยรูปทรงที่ทันสมัย โดยนำรูปแบบแบบดั้งเดิมของชาวชวามาเป็นต้นแบบในการออกแบบพิพิธภัณฑ์ ประกอบด้วยอาคารหลักครับ มีรูปทรงกรวย มีพื้นที่ประมาณ 18,605 ตารางเมตร มีห้องเก็บของที่ระลึกต่างๆที่ได้รับจากผู้นำประเทศต่างๆนะครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจของอินโดนีเซียเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศหมู่เกาะนะครับในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกครับรวมเกาะน้อยใหญ่แล้ว 3,000 เกาะที่สำคัญก็มีเกาะสุมาตรา ชวา บาหลี กาลมันตันเป็นต้นครับเมืองหลวงก็คือจาการ์ตานะครับซึ่งอยู่บนเกาะชวาครับชาวอินโดนีเซียนั้นแต่งกายโดยการนุ่งสโลงปาเต๊ะซึ่งก็มาจากประเทศมาเลเซียครับมีการทำสโลงปาเต๊ะหรือผ้าบาติกและเครื่องหนังที่ขึ้นชื่อมากที่อินโดนีเซียแห่งนี้แหละครับส่วนผู้หญิงนั้นก็จะสวมเสื้อแขนยาวพอดีตัวครับคอแหลมผ่าหน้าอกเข้ารูปเล็กน้อยยาวปิดสะโพกครับเข้ากับสโลงที่เป็นลวดลายแล้วก็ใช้ผ้ายาวๆคล้องคอเช่นเดียวกับชาวมาเลเซียครับต่างกันที่คอเสื้อครับชาวมาเลเซียนั้นจะเป็นคอยูและเสื้อยาวครับส่วนผู้ชายก็จะแต่งชุดแบบสากลผูกท้ายลายผ้าปาเต๊ะและสวมหมวกคล้ายกับหมวกหนีบครับ
และในวันนี้ครับผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะมีข่าวสารโปรโมชั่นดีๆจากการบินไทยมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับผู้ที่สนใจเดินทางไปท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศ AEC มาฝากกันครับกับยิ้มลัดฟ้าเที่ยวอาเซียนให้คุณสามารถบินได้แบบสบายกระเป๋ากับการบินไทยไม่ว่าจะเป็นเดนปาซาฮานอยโฮจิมินห์จาการ์ตากัวลาลัมเปอร์มันดาเลมะนิลาปีนังพนมเปญสิงคโปร์เวียงจันทน์และย่างกุ้งครับและอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังประเทศพม่าไม่เกิน 14 วันก็ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2558 ครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaiairways.com ครับ
เรียกว่าน่าประทับใจจริงๆนะครับกับความงดงามอีกมุมหนึ่งครับของเมืองจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียครับสัปดาห์หน้าครับเรายังคงมีสถานที่ที่น่าสนใจของเมืองจาการ์ตาแห่งนี้มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับต้องขอบคุณมากๆสำหรับผู้ให้การสนับสนุนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าและอย่าลืมนะครับการเดินทางครั้งต่อไปนึกถึงการบินไทยกับการบริการที่เหนือระดับด้วยนะครับน่าเสียดายครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับ Gateway to Asean ในวันนี้พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้ากับผมนนทวัฒน์อนันต์พรจินดาวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ